มีแม่กับหนูค่ะอยู่สองคน แม่ค้าขายค่ะ หนูก็ช่วยแม่ขายของพยายามหาอาชีพเสริมเหมือนกันค่ะ ช่วงแรกๆก็ขายลูกชิ้นสักพักหนึ่งก็มาขายน้ำแล้วก็วุ้นมะพร้าวแล้วก็ล่าสุดก็วุ้นกะทิค่ะ ก็มีท้อบ้าง แม่ก็ให้กำลังใจตลอด คอยพูด คอยปลอบ ก็มีอะไรก็ปรึกษากันคุยกัน เคยคิดว่า ทำไมเราไม่มีแบบเขา แต่เราก็คิดว่าสู้ต่อไป อย่าไปโกรธโชคชะตาของตัวเองทำให้มันดีขึ้นความขยัน ถ้าเกิดเรากตัญญูเราทำอะไรมันก็จะผ่านไปได้ เห็นรูปท่าน ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ แต่ท่านก็ยังแบบ ลงมาดูประชาชนของท่าน หนูจะเป็นเด็กดี เป็นคนดีของสังคม และจะเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ท่านค่ะ